สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนจะมาสอนในเรื่องเข้าระบบแอป You Channel นะคะ ปั่น YouTube ค่ะ แอปนี้เลยค่ะ โทษทีนะคะ แอปนี้ค่ะ You Channel กดเข้าเลยค่ะ กดเข้ามาที่ You Channel แล้ว กดตรงนี้อีกทีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เหมือนเดิม สีหน้าค่ะ กดเหมือนเดิมสีหน้า ถึงหน้าที่ 4 แล้วก็กดเหมือนเดิมค่ะ กดตรงนี้ กดเข้าอีเมล ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เราดูนาฬิกาตรงนี้ค่ะ จะนับถอยหลังค่ะ เห็นไหมคะ นาฬิกาจะนับถอยหลังค่ะ อยู่ด้านขวามือ รอให้จบค่ะ ถ้าจบแล้วเราจะได้ 72 คะแนนค่ะ แอนจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ดู 1 คลิปก็คือคลิปนี้นะคะ ถ้าดูจบแล้วนะคะ เรามาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ คือยอดซับค่ะ กดเข้าไป ตรงนี้คือการแลกนะคะ ตรงนี้ก็คือการกดติดตามเขา ถ้าจะกดติดตามให้กดดูให้กดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ จะนับถอยหลังเหมือนกันค่ะ ถ้าเราดูจบคะแนนของเราจะได้ 510 แต้มนะคะ ดูตรงนี้คะแนนจะเยอะกว่าที่เราดูเมื่อกี้อะค่ะ เราดูคะแนนตรงนี้ให้จบค่ะ ถ้าจบแล้วเราจะได้ 510 คะแนน ทีนี้ถ้าจบแล้วถ้าขึ้นแบบนี้ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ กดเสร็จ กดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ค่ะ คือตัวนี้คือสิ้นสุดแล้วนะคะที่เราดู แล้วคะแนนเราจะเพิ่มขึ้นค่ะ ดูคะแนนดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย หน้าต่อไปนะคะ คือตัวนี้ ตรงนี้ก็คือ เป็นการกดถูกใจนะคะ กดไลค์ กดดูกดตรงนี้ค่ะ กดไปละหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ กดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ค่ะ ส่วนหน้านี้ ก็คือ การแลกนะคะ การแลกไลค์แลกซับ มาตรงนี้เลยค่ะ เครื่องหมายกากบาท แต่ก่อนอื่นเลย เราต้องออกจากระบบนี้ ไปเอาลิงก์ที่เราจะแลกให้ก่อนค่ะ ขออนุญาตเข้า YouTube แป๊บนะคะ ค้นหา ชื่อช่อง YouTube ที่เราจะนำไปแลกนะคะ ช่องนี้ค่ะ งานแบ่งปันออนไลน์ ถ้าเราเจอแล้วเราก็เลือกเอามา1คลิปนะคะ ว่าเราจะเอาคลิปไหนไปแลก แอนขอเลือก คลิปนี้ละกัน ถ้าเป็นตัวอย่างให้ดู คัดลอก กดขีด3ขีด ตรงนี้ค่ะ จะขึ้นคำว่าแชร์ แล้วก็กดคัดลอก แล้วไปเข้าระบบเหมือนเดิมค่ะ เข้าระบบ You Channel เมื่อเราเข้ามาที่ระบบ You Channel แล้ว ให้กดมาที่นี่นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ กดเสร็จ กดเครื่องหมายบวกค่ะ กดเครื่องหมายบวก แล้วทีนี้ 3ขีด 3ที่ตรงนี้ค่ะ เลือกได้หมดเลย 1 2 3 ตรงนี้ค่ะ เลือกได้หมด แต่แอนจะเลือกตัวแรกนะคะ เสร็จ เอาลิงก์มาวางตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ลิงก์มาวาง เมื่อวางเสร็จให้กดตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ จะขึ้นแบบนี้นะคะ สองที่ตรงนี้ให้เราเลือกตามที่คะแนนเรามีนะคะ ตรงนี้คือคน ตรงนี้คือนาทีค่ะ ทีนี้เรามาเลือกเลยนะคะ สมมติว่าแอนจะเอาสักประมาณ 30 60 คะแนนไม่ถึง เราก็ลดลงมา 5,000 ไม่ถึง ลดลงมาอีกนิดนึง 4,000 ไม่ถึง 10 ละกัน คะแนนเราจะได้เสียไปก็คือ 2,450 คะแนน และทีนี้ถ้าในเมื่อเราเลือกเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้ว ให้มากดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย กดตรงนี้อีกทีค่ะ เสร็จแล้วจะมาขึ้นหน้านี้นะคะ หน้านี้ค่ะ จะขึ้นมาหน้านี้ ใครมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าสงสัยอะไร ให้กดเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะคะ ในลิงก์ จะ โทษทีค่ะ ในกลุ่มนี้ในคลิปนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะคะ กลุ่มเข้าฟรีค่ะ แจกฟรี ใครสนใจเข้ามาได้เลยค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ